จากกรณีที่นายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตประธานรัฐสภาอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อมวลชนเพื่อเป็นข่าวเก็บ ในช่วงปีใหม่ ซึ่งได้พูดถึงฉายาของพรรคประชาธิปัตย์ ที่สื่อมวลชนตั้งให้ว่าเป็นประชาธิเป๋ ซึ่งนายชวนก็บอกว่ามีทั้งเป๋และก็ทั้งไม่เป๋ ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ในประชาธิปัตย์มีอยู่สองส่วนจริงๆ คนส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อย ที่ยังมุ่งมั่นรักษาอุดมการณ์ของพรรคไว้ กับคนรุ่นใหม่คนจำนวนมากเป็นคนส่วนใหญ่สสส่วนใหญ่ ละทิ้งอุดมการณ์ ไปสวามิภักดิ์กับระบอบทักษิณ เพื่อหวังประโยชน์เฉพาะหน้า โดยไม่ได้สนใจถึงอนาคต ของพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อนักข่าวถามว่าประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์หรือไม่ นายชวนก็ยืนยันว่า จะไม่สูญพันธุ์ ซึ่งผมในฐานะอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่ง ก็เชื่อว่าประชาธิปัตย์คงไม่สูญพันธุ์ แต่ว่าจะโต ให้เท่ากับเดิมให้เท่ากับประชาธิปัตย์เดิมก็คงเป็นได้ยาก อาจจะอยู่ในลักษณะ ทรงตัว หรืออาจจะทรุดลงไป เพราะดูจากผลการสำรวจของนิดาโพลล่าสุด เห็นว่าคะแนนนิยมของหัวหน้าพรรคนายเฉลิมชัยศรีอ่อนอยู่ที่ 1.05% คะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่ 3.40% เป็นตัวเลขที่ต่ำมาก ต่ำอย่างน่าใจหายต่ำอย่างน่าตกใจ และก็ไม่เคยมีในประวัติการก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะได้คะแนนนิยมตกต่ำถึงขนาดนี้ครับ ส่วนกรณีที่นายชวนได้ประกาศจุดยืนทางการเมือง ว่าจะทำการเมืองแบบสุจริต ไม่ซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว ซื้อเสียงบาทเดียวให้เป็นสสก็ไม่เอา แล้วก็ภูมิใจ อยู่การเมืองมา50 ปีภูมิใจที่ได้เป็นปากเสียงชาวบ้าน ไม่ได้เข้ามาเพื่อประโยชน์หรือให้ญาติพี่น้องได้ประโยชน์ทำมาหากินทำธุรกิจส่วนตัว เส้นทางทางการเมือง อาจจะไม่เหมาะกับหลายคน แต่จะให้เปลี่ยน เส้นทาง ทางการเมืองไปซื้อเสียง นายชวนบอกว่าไม่เอาไม่ได้เลือกตั้งก็ไม่ยอม นายชวนได้ สอนจิตสำนึกของ นายทักษิณ ด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นการพูดถึงนายทักษิณในลักษณะที่ เจ็บแสบและก็เจ็บปวดมาก ได้เตือนสตินายทักษิณว่า ให้ได้รู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจาก8ปีเหลือ1ปี ซึ่งไม่เคยมี ใครได้ แบบนี้มาก่อนเลย และควรที่จะมีสำนึก ที่จะรับใช้ชาติบ้านเมืองไม่ใช่มาสร้างความปั่นป่วน ให้เกิดขึ้นในบ้านเมือง จนทำให้ ลิ่วล้อ หรือสมุนหรือ ฐานเลวหน้าค่ายบางคน ออกมาตอบโต้ออกมาลามปามนายชวน ซึ่ง ระดับนายชวนถือว่าเป็นปูชนียบุคคล ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าจะเปรียบเทียบกับคุณสมบัติของนายทักษิณชินวัตรเนี่ย เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย เพราะนายทักษิณควรที่จะนำ คำพูดของนายชวนที่นายชวนเตือนสติ ไปไตร่ตรอง แล้วก็ไป ดำเนินการไปดำเนินชีวิต เพราะว่านายชวนเคยกล่าวไว้ ครั้งหนึ่งว่า เตือนสตินายทักษิณว่าระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ และสุดท้าย นายทักษิณก็ต้องหนีคดี อย่างหัวซุกหัวซุนไปต่างประเทศตามสัจจวาจา ที่นายชวนได้กล่าวไว้ครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ไปยังนายทักษิณนะครับ ให้ห้ามปราม สมุนลิ่วล้อ ที่ออกมาพูดเอาใจนายทักษิณ แล้วก็พาดพิงนายชวน ซึ่งถ้าหากว่า ยังไม่ยึด คำเตือนสติของนายชวน และยังปฏิบัติตัวเช่นนี้ ก็เป็นไปได้ว่าบั้นปลายชีวิต ของนายทักษิณอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ